อ่า
ที่องค์
สองเหรียญเลยเหมือนกันแต่เป็นคนละเนื้อ
สองเหรียญเลยฮะเป็นรุ่นแรก ทองแดงรมดำ
อืม อ่า
เนี่ยผมถึงชอบพิจารณาดูจากการดูเหรียญปี
ครับ
2500 ว่าผิวรมดำเดิมๆจะเป็นยังไง
อ๋อ
อันนี้คือยุคเดียวกันกับหลวงพ่อแดงในการรมดำ
ครับ อืม
หลวงพ่อแดงปี 03 2503 พระสงฆ์ปี 2500
ครับ ใกล้ ใกล้เคียงกันอยู่นะต่างกันไม่
เพราะฉะนั้น ธรรมชาติในการรมดำหรือการ ปั๊มพระออกมาเนี่ยจะใกล้เคียงกัน
โอ้โห นี่ขึ้นลุงด้วยนะ
ลุงด้วยแล้วก็
โอ้โหสวยมากผิวนี่
ผิว เกือบร้อย นี้ก็ยังตามอยู่เขาบอกว่า
อืม
เขาอยากนิมนต์กลับชุมพร
นี่ นี่อย่าให้คุณต่อสตางค์เห็นนี่ก็กรี๊ดเลยเอาเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ชุดอันนี้คือสวยสวยงามมาก
อืม อืม สวยสวยมาก
อืม
รมดำสวยมากแล้วก็เต็มมากแล้วก็ขึ้นลุงด้วย
ใช่ครับ เต็มมาก ใช่ครับ อันนี้จะเป็นผิวไฟ
อืม ผิวไฟ
แต่รมดำจะนิยมกว่าเพราะค่อนข้างหายาก
ครับ เขาเล่นหากันเท่าไหร่ครับ แบบเนี้ย
หลักแสนครับผมว่าต้องมี200,000นะราคากลางนะ
หมายถึงว่าทองแดงกับรมดำเหมือนกันราคา
ทองแดง เหมือนกันรมดำอาจจะแพงกว่า
อืม
รมดำเนี่ยถ้าเกิดสภาพสวยผมว่าต้องมีแสนสองแสนเลยนะ
อ๋อ โอ้โหเป็นพระพื้นที่ที่ไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกครับไม่ถูกฮะ
โอ้โห แบบ เล่นกันแบบ
อ่า